เฮ้ย
โอ้ ป้าโอ้ อันยังมาผมยาวแต่เนี่ยว่าน่ะ อันยังมายาวเว้ยแต่ว่าเฮ้
ก็จริงนะเนี่ยกะ เนี่ย
เฮ้
เออ
เป็นตานี่กะ
เออ ก็จริงเอออย่างมันยาว
เฮ้ ก็ห้าจิ้มของคิงน้อยเดียวอ่ะ มันยังมายาวแต่ยาวว่า
ก็แน่ว่า
เฮ้ อันตังลุ่มก็ยาว
โอ้ อาบน้ำเย็นสบายสดชื่น
โอ้ลุงชาย ตัวหาตัวยากขนาดเมาก็เสริมรอจักทรงอยู่ในตา
เออ
โอ้ ปูทู่
เป็นไง
มันเหลือสักกี่เส้นเนี่ยฮือลุงชัยมาจักทรงเนี่ย ว่าพอวีขึ้นไป จักทรงเออบัดได้ความเนอะลุงชัยเนอะ บัดได้ความเอ้ยลุงชัยยิ่งยิ่งหวียิ่งล่วงล่วงติ๊กติ๊กอ่ะมันถ้าอี้มันไปได้ความใหญ่ อี้หมายความว่า ปีใหม่อี้เหลือสักสามเส้นนะพอเนี่ยพอมันหลุดออกมาเนี่ย เอาอี้ผมจะบอกสูตรทุ่งชัยดีกว่า สูตรผมดกผมดำเนี่ยเพราะวิธีเนี่ยเปิ้นใจกันนักขนาด ลุงชัยรู้จักน้ำมันหมูอ่ะ
โอ้
ซื้อมาสองถุงถุงสิบบาท ก่อนนอนลุงชัยเอาตาเด้อ เอาตาตาใส่เต็มหัวเนี่ย
มดหมดใต้เต็มหัวกะบ้า
ก็น่ากะดีอ่ะ
มาดิ
มดนักตะใดยิ่งดีด้านเพราะว่าใหญ่มดเนี่ยมันไต่มาสัก้สองพันตัวมันกระตุ้นรากผมหรอก
มาดิ โอ โอ้มันคัน
มันทำให้เซลล์รากผมเนี่ยกระตุ้นแล้วมันจะทำให้ผมดกดำเงางามเชื่อผมเสมจัดให้จัดให้
โอ้อ้ามไปเชื่อจริง
เดี๋ยวผมไปซื้อมาให้เล่าไว้ทาก่อนนอน
ขิงเอาไปทาคนเดียวยิงเลยไอ้ควาย ได้ขิงโดนนี้เนอะ
หวังดีตึงมาได้ดีเนาะ
เออ ไปขิงไปเลย
เออไล่หำละไล่หำละ
ไป
A few moments later.
เอ้ยอะจืบครับผมนี่มาแล้วลุงชัย นี่เดี๋ยวผมจะชงให้ลุงชัยกินนี่เป็นที่เรียบร้อยเนาะโอเคก่อน
โหอันนั้นห้ามมากิน
เอา
ให้กินนี่รสมังคุด
โอ้มันใจจะฮื้อกินผมจะชงแล้วฮื้ออาบเลย
มาอาบ
เอาโหดเข้าหัวฮะนะ
มาอาบ
เอา
ให้กินให้กินรสมังคุดนี่
เออบ่เชื่อเสมเสมจัดให้จัดให้
เออ
เสมจัดให้
เออ
เอา นี่ชงมาโอ้โทธโมสังโฆ ใส่อาชนแก้ว เป็นไงรสชาติเป็นไดพ่อง
เออ
กินง่าย
อร่อย
ป้า กินง่ายเนอะ รสหวานกินง่าย
แม่น
กลมกล่อม เอาฉลองชนเอาช
โอ้ให้จะกินตัวโป้งมาแล้วเหนือ
น เปิ้ลปีใหม่เอาโช
มาโจน
โช
มาโจน
โช
มาโจน
ของคุณรสชาติเป็นยังไง
คิงจิ้มแง่หมดหรือมานี่แง่จิ้มคิงหน่อยเหรอ
เออไปซัดของแฮหมด
A few moments later.
เฮ้ย
โอ้
ป้าโอ้ อันยังมาผมยาวใต้แนวว่าน่ะ อันยังมายาวเว้ยแต่ว่าเฮ้
ก็กินไงเนี่ยกะ เนี่ย
เฮ้
เออ
เป็นตานี่กะ
เออ
เฮ้
ก็กินอย่างมันยาว
ก็หาจิ้มของคิงน้อยเดียวอ่ะ มันยังมายาวแต่ยาวว่า
ก็แน่ว่า
เฮ้ อันตังลุ่มก็ยาว
คิงโต๊ะอะ
โหดห้าเหียงคิงอ่ะจะทราบมาตั้งคิงเนี่ย
โต๊ะที่ไหน แล้วอย่างมาทราบอ่ะ
คิงขี้จะเตียวอ่ะ
ฮะไม่ได้ขี้
แล้วฮะขอดมพอก่อน
เอา ฮะไม่ได้ขี้
มีเนอะ
มามี
มันมีแล้วจะไปไหน
ให้ไปเยี่ยว
เออฮะก็แค่เหี่ยวเหมือนกันบ้างเฮ้ย
ไป
แต่ยังใหญ่บาแต่คิงแค่เหี่ยวคิงมาอุ้มก้นห้าเหี่ยง
เห็นตาคิงนะไฟเบอร์สับปะรด
โอ้ไบโอติกเอาแฮแล้วเฮ้ยผมขอก่อนเนาะงานนี้
หาเขาก่อน
ไปอู้ไปเลยลุงชัย
หาเขาก่อน
เพื่อผมจะซีผม
หาเขาก่อน
ผมขอเข้าก่อน
หาเขาก่อน
เปิดให้ผมก่อน เปิด
หาเขาก่อน
เปิดประตูผมเปิดมาเดี๋ยวนี้
หาเขาก่อน
ห้าม เปิดให้ผมก่อน
ก็ขี้เขาติดเนี่ยไม่หยัง
เออลุงชัยไปได้ ดึงไปกลับมาผมขอเข้าก่อน
หาขอก้อนหาขอก้อน หาขอก้อน
คนอย่างใหญ่ลุงชัยก็อย่างใหญ่อะ
หาขอก้อน
ของผมย้อยก้นล่ะ
หาขอที่ออกแล้วเนี่ย
เฮ้ย
หาขอก้อน
เออปะนั่งหัวเกิงจบข่าวมา
เออ ไปเนี่ยหาว่าแล้ว ไฟเบอร์สับปะรดคิงเนี่ย
มาเจ็ด แล้วเลยอ่ะ
เจ็ดห้าอย่าง
โอ้โหลืมผิดเจ็ดผิด หาว่าละเนี่ยมันย้อยปดปดละเบ้อ
เออ เออ
อะจืบ
ปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็คิงยังมันเนี่ย
อ้าว